สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2565 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลจะมีออร่า มีพลังแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่กล้าลุยกล้าลงมือทำใช้ความคิดของตัวเองได้อย่างมั่นคงมีสตินะคะ ก็จะพึ่งพาตัวเองได้ ทั้งนี้อาจจะเป็นที่พึ่งที่ไว้ใจที่ฝากตัวฝากใจไว้กับคนรอบข้างได้อีกด้วยนะคะ ความกล้าหาญในการทำงานก็จะโดดเด่นทำให้คุณได้เป็นผู้นำหรือมีผลงานที่รุ่งมากนะคะ มีโครงการใดที่อยากวางแผนอยากทำ ชาวตุลสามารถลุยลงมือทำได้เลยนะคะ ในช่วงต้นปีใหม่นี้ ใครที่ต้องสอบต่อสอบแข่งขันก็มีเกณฑ์มีชัยชนะเหนือคู่แข่ง สามารถทำให้ศัตรูแพ้พ่ายนะคะ แล้วก็ เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาพิสูจน์ในสัปดาห์นี้ได้เช่นกัน เรื่องของการเงินก็ถือว่าหมดปัญหานะคะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ลงตัวมากขึ้น ใครที่อยากเคลียร์หนี้ปลดหนี้นะคะ ก็ทำได้เลยในช่วงต้นปีนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี เรื่องของพละกำลังเต็มที่เลยนะคะ บางรายระวังโรคหัวใจ ปวดสะโพก ปวดเอว ปวดเมื่อยช่วงล่างลงไปได้ง่ายนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เด่นนะคะ อาจจะต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนถึงจะมีความรักเข้ามานะคะ ท่านที่มีคู่แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่สวีทหวานลงตัวกันมากขึ้น ได้ใส่ใจดูแลกันมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ